บ่ พี่น้องเอ้ย พ้อกันมื้อนี้ก็ อ่า มืดๆหมองๆหน่อยหนึ่ง
แก้วกับแก้วเลยวะ
เนาะ ดีว่าเอา เครื่องเนาะ ตัดหญ้าหรือว่าตัดข้าวมามาแปลงพี่น้องเอ้ย มาแปลงกะเกียมไว้ตัดข้าว ตัดข้าวมื้อแลงมื้ออื่นเนาะ เอา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน อะไรแปลงให้แล้วเนาะ
ทีนี้คุณเจ้าเหรอ
แม่นแม่น
ติดอยู่ดีๆนะว่า ตัดเข้าแล้วขึ้นไม่ได้ก็บ่ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
สบายดี
เอาเครื่องมาแปลงมานี่พี่น้องเอ้ย โอ้บอนเครื่องมันก็โอ้มีแต่จักรมีแต่บ่จังบ่ปิเนาะ
หลายอันหลายแนวมาโฮมกัน
เอ อ พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ว้าย ทาง อันน่ะ บ่าวแสน เพิ่นเอาเงินให้ข้อยมื้อวานนี้เนาะมื้อนี้มาแปลงเครื่องแล้วบัด <laughs> ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเงินผู้ใหญ่เพิ่นให้ค่าน้ำมันน่ะทางบ่าวเผยก็ ทีนี้เอามาซ่อมเครื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิเบิดเท่าไหร่ ไว้ตัดข้าวตัดน้ำซะก่อนบัดนี้ อืม โทรศัพท์โอ้ยมีแต่เครื่องงามแท้เนาะ โอ้ บางสะดุสะลาอยู่ ฮ้านเพิ่นก็หลายแล้วพี่น้องเครื่องใช้ของสอยเนาะ เครื่องตัดหญ้าตัดหญ้า แต่ของเฮานี่นี่นี่ อ่าอยากให้ค่ายอันเดียวกันน้อยๆกันจัง
อยากได้คันนี้บ่
คือคือกันบ่ <laughs> แปลงเครื่องแล้วก็สิพากัน เมื่อตัดข้าวมัดข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มัดข้าวก่อนมื้อนี้ขนข้าวมื้ออื่นพุ่นแหละสิได้ตัดพี่น้องเพราะว่า เครื่องตะแกรงนั่นก็อยู่เรือนเนาะ
มาให้เฮา ให้เฮาว่าเอาไปแปลงเก็บ เราไปโทรหาหัวหาตาเพราะว่า ไปจะโทรหาไปตอนใดวะ
ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าชมเบิ่งนำกันพี่น้องเลยเนาะว่า แปลงง่ายคือสิแปลงไวเนาะ
วันหนึ่งอะไรวันหนึ่งแสนเศร้า
ถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะนี่ อันนี้หักเนาะ
วันหนึ่งแสนเศร้า
หักออกเป็นชิ้นเลยนะ
มีแต่เขาเงาแล้วอย่าเกี่ยว
อืม ถือว่าขาด
เอาไอ้ เขาเจ้า
ขาดมันบ่คืออย่างไรล้านมันนี่แหละพี่น้องมาเบิดเลย
จ้างเขาเลยว่ะ
ถือว่าใช้คุ้มอยู่เนาะ สองปีสองปีปลาย
เอาเขาต้องเอาเขาน้ำเบ้เนี่ย
ทั้งตัดหญ้าให้งัวแล้วก็ตัดข้าว
ไม่ใช่เขาไปบ่ล่มนะเอาไปล่มหมด เอ้าว่ะ
แล้วก็ ใช้งานหลายอยู่เนาะ
แสดงว่าเขาเขาในชุกปะ
ตัดหญ้าสวนมันแน่
มาเขาใส่แถวเพื่อนตัวนั้นไม่ล่มนะฮะ
ตัดหญ้าสวนมันแน่
บัดมาใส่หน้าเขาเนี่ยล่มหมด
จุดนั้นก็ทั้งน้องชายเอาไปตัดข้าวพุ่นแน่เนาะเขาถือว่าคุ้มอยู่เด้นี่ รุ่นนี้
แสดงว่าเอา
เนาะถือว่าสำเร็จเนาะ แนวอื่นบ่มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวนี้ ใช้งานปกติ
เห็นอย่างเงี้ยเลยเทียนเนี่ย
อืม เออต้องหัวเทียนใช้ไหมเนาะ
เทียนเก่าๆแต่ปีชุด
ใส่หัวเทียนนำได้นะ
หัวเทียนคือคือเช็ดเอาตลอดอยู่หัวเทียนหัวเทียนว่ะ
เทียนใหม่ อืม
บัดชื่อไปชื่อเออ
ตัววิบามันหายเนาะ
เออมันหักเลย
มามาซื้อไปใส่
ทำให้มูลเลยโอเคนะมัน นี่จะเปลี่ยนหัวเทียนนั่นแหละ
หัวเทียน
เตรียมหาที่ใช่คนแล้วบ่เห็นเลยไว้เองแล้วนี่ พวกที่เม้นไม่ใช่คนสัตว์
ไหน
เขาออกมาแล้วเขาเลยหยอกเขาพอให้เขาด่า อืมพอให้เขาด่ากันเขาคนนะ
ลองเบิ่งพี่น้อง
เขาออกมาแล้วบางคนพวกนี้บอกจะว่าพวกที่เหม็นให้เรา <laughs> มาให้เขาด่าคน
ตัวเฮาจานเฮาก็บ่ได้เอามา จานไว้หันไปหน้าพี่น้องเอ้ย แปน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 นะ ทั้งไปตัดหญ้ามันแน่ทั้งตัด หญ้าให้งัว ถ้าเพิ่นเพแล้วก็เลยบ่ได้ตัดเลย
ก็ตัวไอ้เขาด่าคนนะ
นั่งแข่งแดดเด้อฮ้อนบ่
ว่าจะตัวไอ้เขาด่า
เก็บเลยตาย
โอ้ยของ มีบ่ อ่าบ่มี อ่า
บ่มีเนาะ
บ่มี มันอยู่สายไฟตรงนี้
มันห่างบ่จักบ่
แล้วก็นี่นั่นหน้าบ่ติดติดยากตั้งแต่
อืม
บ่เคยมาติดได้บาทเดียวเลย
อืม
บ่มีนะ
บ่ได้เอาตู้มาบ่
บ่เคยเห็นนะ
บ่ บ่เห็นไฟ
ไผไผบ่ได้บ่
มีไผ
อ๋อ ได้ได้พี่น้องเอ้ยติดได้แล้วแต่ว่าสวิตช์มันบ่นั้น
บ่มีเลย
ขาดบ่ อ่า
เอาเลย ก่อนไฟมันจะตายแล้ว
บ่
อย่าไปบอกเราได้สมมติว่าเขาเจ็บท้องก็บอกว่าเจ็บท้องอย่าไปว่ามันเราถามแบบเป็นได้กินข้าวได้เป็นวินเด้ไข่เด้ บอกเราคันเราถามเลยอะไรก็เป็นแล้วเราก็จดใส่เลยแหละ สองอีกแล้ว
เอาพี่น้องกันเนาะตัดภาพมามื้อนี้ก็ มาเอารถไถแล้วเนาะ แปลงเป็นที่เรียบร้อยพอดีเบิดอยู่ เท่าไหร่ได้บัดเนี่ยลืมเลยพี่น้องเอ้ย อ่า แสนห้าสิบพันเนาะพี่น้องเอ้ย เบิดอยู่แสนห้าสิบพัน ว่าเรามาเปลี่ยนแต่ตัวทางในเพิ่นนี้ อ่าเบิดอยู่แสนห้าสิบพัน แต่ว่าจานมันทางบ่าวเผยบ่ได้เอามาอยู่หน้าเนาะ แต่กะ มื้อนี้ก็ได้คุแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางบ่าวเผยซื้อคุเมื่อหาบหด อ่าหาบน้ำหด เบี้ยหมักม่วง
เบี้ยไม้ฮะเนาะ
เบี้ยไม้เฮาเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนเช้าตกแล้วเฮาก็ต้อง รดน้ำเพิ่นน่ะใส่ฝุ่นเพิ่นบัดนี้เนาะ อืมเฮาก็เมื่อ ก็เลยซื้อคุ ซื้อคุ
เอาแป้งมันนี่
หือ
ตัดผมไม่แป้งติด
อืมบ่กินนี่ก็ไปตัดผมเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย มาแปลงเครื่องเอากระจ้องกั้งไว้มันจังบ่ได้กั้งไว้ก็มัดไว้นี่
สีเกียวน้ำหลวงนึง
ซื้อเกียร์พร้อมเนาะ
นี่หนึ่งถุงนี่ถุงมาพริกพอได้
พริกแป้งนัวบ่
เป็นนัว ให้มาคืนมา
มื้อแลงนี่ก็ หาบน้ำหดเบี้ยไม้นะมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นไป
หักอยู่ได้เนาะ
จักเท่าไหร่ก็ชื่อนี่
หาหนึ่งสี่สิบ
หามหนึ่งสี่สิบพันพี่น้องเนาะ
พัน
มีคู่พอยหดต้นมะม่วงมะเครื่องปลูกของเฮาเนาะ ก็มี หลายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยถือว่ามีแต่พากันหดรักษาเอาเนาะ ทั้งแม่รุ่น ไปพี่น้องเอ้ยทางไหนบัดเฮา เจ้าจะไปทางไหน เมื่อบ่ เฮ็ดได
แม่บ่
อ่า
คุณบ่
ไปพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเมื่อก็พาแม่อรุณเพิ่นไป กินข้าวปุ้นก่อนเพิ่นว่าอยากเข้านะเนาะมันก็ เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ายโมงแหละ เพื่อมื้อฮอดนา เอาไปกินข้าวปุ้นในนาจักถ้วยเพิ่นว่าก็เลย กินข้าวกันอย่างเมื่อใช่ปะ โอเคพี่น้องเนาะถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อทางบ่าวเผยก็ จบกล้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เอาเพิ่นไปกินเพอก่อน เมื่อต่ออยู่ไร่อยู่นาพุ่นแหละ เมื่อมัดข้าวขนข้าวแล้วก็ ขึ้นไปหด เบี้ยมะม่วงเฮาเนาะ สิ่งทุกอย่างขอบบุญขอบคุณ ทั้งพ่อกับแม่หลายเนาะที่ว่า จัดสรรให้เฮาซื้อ เบี้ยหมอกเบี้ยไม้ก็งามไปแล้วแตกงอกไปแล้วพี่น้องเอ้ย แตกยอดไปแล้วเลยบ่แล้วขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เขาอยู่น้ำพี่น้องเอ้ย ด่วนๆมามัดเข่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้จบคลิปอยู่ตลาดเนาะ
<laughs>
อ่า
ยันฝนตก
ฟ้าวมาเพราะว่าฝนยากตรงที่นี่ นี่ยังครึมๆอยู่พี่น้องเอ้ยตกครับ มันก็มัดยากแน่นอนนึงเพราะว่าเป็นกำแล้วก็มันอยู่ในน้ำมัน ตกน้ำก็มี
แห้งคักอีดีเนาะ
มาพี่น้อง เลยฟ้าวมาพี่น้องเนาะฟ้าวมามัดเข่า มัดเข่าคนเข่าเรียกว่าฝนตกแฮง
หน้าเทิงอีกได้นี่เนาะ
มื่นพี่น้องเลย นี่มัดเข่าคนเข่าก่อน มื่น สิตัดเนาะ ว่าเครื่องเขากับแปลงมาเรียบร้อยแล้ว เม็ดไปพอดี แสนห้าพอดี
ขนาดถ้าเปียงแต่กาบบีกเนี่ยเนาะกาบคาด มันเปียงใจนั้นน้ำมันถามเจนไป
เพิ่นค่าเครื่องเพิ่นแสนสี่เนาะ ให้เพิ่นกินน้ำกินน้ำค่าเพิ่นเตงสิบพัน จากหันก็ ลงมาให้ก็คือคุ้มผ้าคุ้มฝนอยู่เลย เพราะว่ามันร้อนแห้งมื้อนี้
เดดดีดอได้เดด
แดด
ขี่รถไถมาน่ะ
มัดอันนี้แล้วแล้วก็พากันคนแล้วก็จะขึ้นไป มัดหน้าเทิงอีกพี่น้องเนาะ ว่าเทิงก็ ไงตื้อกันเกี่ยวไว้ ตายบ่
ก็หลายเติบ
ไป ฮะ
หลายเติบก็
ทำบ่นี่
กว้างซ้ำนี่แหละกว้างกว่านี้อีก เกี่ยวข้าวหญ้าเนาะ เกี่ยวข้าวหญ้า เลือกเอาน้ำหญ้าข้าวดำหน่อย ประมาณสี่โล
ขึ้นไป แรงนะช่วงแรงพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้แล้วก่อน
เขางานเฮา ออกเบิดได้ได้นี่เฮาเกี่ยวเขาเมื่อวานนี่เมื่อชื่นนั่นเนาะคือยังบ่ได้เห็นพ่นลายบัดย่างมา
เออก็เริ่มพ้นแล้วฮอด
นี่พ่นลายเลยเขางานกะ
ยามฮอดฤดูแล้วเนาะ
พอดีโตเลยไปจักปี เกี่ยวเขารอแล้วก็โตเขางั้นเลยนะ
เออเอาอย่างนี้จบละ
เขากลางเด้เขาใส่เขากลางธงนั่นกะ หน้าให้เดียวนั่นกะ โตเลยรั่วเลยปี ปีกายนี่มีแต่เขารอว่ามีเขากลางปีนี้ใส่เขากลางนี่ก็ได้ได้โจ๊ะปีกายปีนี้ต่อเลยนะปีนี้ แนวหามเขาก็คือล่อ <laughs> ใส่ล่ออยู่เอา
ลาวพวกลาวมีบ่
ไม่คันลาวกะเจ้ายังบ่เฮ็ดเด้
มีคนเฮ็ดเนาะ
ใส่ล่อ อยู่เมื่อไว้กระท่อมน้อย
ก็หลายๆก็ไม่ค่อยลาวเลยพี่น้อง
ล่อก็ใส่ก็ได้หลายได้สามแต่ว่าใส่แบบว่าอย่างมีลมในสามสิบพอนบ่ได้ อันนี้เฮาอยู่ล่อแบบบ่ได้มีลม <laughs> ล่อเฮาบ่มีลม
มือหนึ่ง มือหนึ่งว่ากันตัว
ว้าเด็ดเนาะ
แดดขึ้น
มันลึกดีเราได้
ฝนตกนะ
เด็ดในคนเกี่ยวข้าว
แม่นบ่ว่าแดดฝนไปแล้ว
เนี่ยบ้า
มีข่าว ว่าฝนพายุสิมาอยู่อะ เรือเฝ้าอะไรเนี่ย ผมเรือเฝ้าแห่งยุบตูเฝ้าทุกครั้งนี้เลย
แล้วนะถึงใครจะดอกเนาะหายใหญ่นะบิดพอดีพายุนั่นไง
น้องไอ้นี่ก็พอเกี่ยวแล้วเนาะ
พี่กับพ่อเกี่ยวเบิดแล้ว
คืออยู่กับฟังเลยเนาะ
เพียง กับรอนพุ่น ไม่ได้มาเกี่ยวแล้วเอาพุ่นแล้วก่อน
พอเกี่ยวแล้วเนาะแล้วก็หุ่นก็ เอาเครื่องอยู่
คนง่วยที่ที่จะเกี่ยวไปนะ หันลงนะ
สองเดะแห้งเบาย่องๆ
แห้งเด้อเปียกตกน้ำเลย
น้ำเด้ บ่ได้เป่ง น้ำเฮาหัวไปหน้าเพิ่นไปจ้ะ สุกหมดแล้ว เต็มทงเลย
เดี๋ยวมัดเข่าซะก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยว ต้องบอกเลยนะขอตัวมัดเข่าก่อน ไปยังที่แหละ
ห้า
เดี๋ยวติดตามตอนบัดหาบัดคนเมื่อไหร่พี่น้องเนาะ มาทำแล้วกันหน่อยผลมาได้เนาะ ถือว่ามัดแล้วก็ คนขึ้นมาใส่ล้อมันให้เนาะ ทำไมโดนบางคนในโลหนึ่งแล้ว ไปอยู่มาโลหนึ่งกิน มันก็ พอกันกับหามันแหละพี่น้องเลย ว่ายัง บ่ได้ เตรียมไม้กะลาไว้เนาะ
นี่มันบ่เจ็บบ่า
อยู่เจ็บบ้าแบบนี้
บ่เจ็บบ่า
อ่านั่นน่ะเจ็บบ้า ถ้าผู้ใดบ่เคยหาบแน่นี่โอ้ย ลงกระหม่องเลยพี่น้อง ข้อยก็ลืมมาเสือกฉันเนาะ
เจ้าได้หนู
อืม คือบ่แห้งบ่ได้นี่บ่
ตัวนั้นลง
ฮะ
ลงน้ำสิ
ลงน้ำสิบ่ โอ้ ปลาน้ำคืนนี่ออกงอกเด้อนี่
เอาคืนมาละ
อืมโอเคพี่น้องเลย เดี๋ยวสิอยู่เมื่อก่อนบัดนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็
แต่อยู่เมื่อเบิดนี่นะกะข่อยสิเรียนเจ้าอยู่ว่าฮะสองโมงสามโมง
อ่า ไปพี่น้องเลยลำลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะ ว่าเผยคนข่าวคนน้ำก่อนนี่อีกช่องหนึง อันนี้อีกบอนหนึงอะนะ อ่าคนในบอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปหน้าเทิงต่อพี่น้องเลย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่เข้ามา ติดตามรับชมทั้งบอลเผยแต่ต้นจนจบรับกดข้ามโฆษณาบอลเผยไปเนาะ เฮ้ยขอโตยู่เข้าเมื่อก่อน บายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
สบายด
พบพ้อีกันไหมพี่น้องเลย ตอนต่อไป อ่ะ เดี๋ยว ยู่เข้าเมื่อก่อนพี่น้องเลยเนาะ เงี้ยกันได้ป่ะเจ้า
บ่ละ
ฮะ ไปพี่น้องไป
คนนั่นนี่เบิดแล้วนะเจ้าจิคนผู้เดียวเจ้าบ่
ฮะ หมดแล้วเนาะ
เจ้าคนผู้เดียวเจ้าปล่อยเมื่อน้ำได้
เออเมื่อเรียนก็ได้ปะ มาคนโลนึงเนี่ย เอ๊ะพี่น้อง คิดว่าเมียเมื่อเรียนต่อบนเนาะ
สองสามโล
โอ้โห ผมให้เนาะ
สี่โลตัวนั้นสามโลนะตัวนั้น
อืม
นี่
เออสอบเป็นผมปล่อยไปแล้ว
เฮาสบายดีไปโตใช่บ่
อ่า สวัสดีเจ้าซื้อเนาะ
แบบนี้ก็เป็นนะ
อ่า ไปพี่น้องเลยพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อเนาะ เออเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก่อนมานี่